สำหรับการดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับ ก็ดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนนะครับ ก็เข้าที่เว็บไซต์ของบริษัทคลิกที่เบราว์เซอร์ แล้วก็ในช่อง URL นะครับ ก็ www. นะครับ phetchanpha.com นะครับ จากนั้นก็เข้าที่สินค้าและบริการนะครับ ซอฟต์แวร์ โปรแกรมบันทึกงานซ่อม FixsRecord ครับ แล้วเราก็เลื่อนนะครับ ลงมาก็จะมีรูปดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลด แล้วเราก็เซฟไว้นะครับในตัวอย่างนี้นะครับ จะถูกเซฟไว้อัตโนมัติอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ อยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับโฟลเดอร์ดาวน์โหลด ก็รอให้ดาวน์โหลดให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับ คลิกเปิดขึ้นมาเลย เราก็แตกไฟล์ที่เป็นโฟลเดอร์ออกมาไว้ข้างนอกนะครับ คลิกที่ Extract to หรือว่าลากออกมาวางไว้ด้านนอกเลยก็ได้นะครับ ก็ลากวางอย่างนี้นะครับ ก็รอให้แตกไฟล์ให้เสร็จ โอเค แตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์อันนี้นะครับ เราปิดไปก่อนได้เลยนะครับ อันนี้ แล้วเราก็เข้าสู่ขั้นตอนการติดตั้งนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ FixsRecord เจอไฟล์และโฟลเดอร์อยู่ ให้เราคลิกที่ดับเบิลคลิกเปิดที่ FixsRecord ที่ Type เป็นแอปพลิเคชันนะครับ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา เมนูการติดตั้งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีติดตั้งโปรแกรม ลบโปรแกรม Browse แล้วก็ Exit นะครับ เราก็เข้าที่ปุ่มคลิกที่ปุ่มติดตั้งโปรแกรม แล้วก็คลิก Yes นะครับ ก็จะมี alert เตือนขึ้นมานะครับ เกี่ยวกับตัว antivirus นะครับ ก็คลิกโอเคไป ก็ หลังจากนี้เราก็ รอให้ ระบบนะครับกรอก script แล้วก็คลิกติดตั้งไปนะครับตัวอย่างนี้นะครับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ยังไม่มีตัว VC11 Runtime นะครับ เราก็ ติดตั้งนะครับก็คือคลิกโอเคคือมันจะขึ้นมาให้เราเองนะครับถ้าคอมพิวเตอร์เครื่องไหนที่ติดตั้งไว้แล้วนะครับก็จะไม่เข้าสู่หน้าจอนี้ มันก็จะ next ไปเลยนะครับ แล้วก็คลิกที่ I agree แล้วก็ install นะครับ ก็ทำตามหน้าจอทำตามระบบไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ close นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น VC14 Runtime นะครับก็ติดตั้งเหมือนกันนะครับคลิกโอเค คลิก I agree แล้วก็ install นะครับ การติดตั้งใช้เวลาไม่นานนะครับแป๊บเดียวนะครับ ทีนี้ก็รอครับคือตัวติดตั้งจะมี script กรอกข้อมูลในช่องให้เราอัตโนมัตินะครับเราก็รอ pop-up นี้นะครับเราก็คลิกที่ allow access นะครับ ก็ยังรออยู่นะครับ ระบบนะครับเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะครับใช้งานใน Chrome นะครับตัวโปรแกรมตัวชุดติดตั้งนะครับก็จะติดตั้ง Chrome ให้เราเลยอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็ ติดตั้ง Chrome เสร็จเรียบร้อยแล้วมี shortcut มาอยู่ที่เดสก์ท็อปแล้วนะครับ สามารถปิดไปได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ การติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่ ได้มานะครับมีอะไรมาบ้างนะครับก็คือมี shortcut โปรแกรม นะครับ มี Chrome แล้วก็มี shortcut ของตัว Remote Support ให้ 2 ตัวนะครับมี TeamViewer กับ AnyDesk เอาไว้สำหรับในการช่วยเหลือ Support หลังการขายนะครับทดลองเข้าโปรแกรมนะครับก็ดับเบิลคลิกที่บันทึกงานซ่อมนะครับ มาแล้วครับขยายหน้าจอให้ใหญ่นิดนึง เข้าใช้งานนะครับ ที่ ระบบเตรียมไว้ให้ จะมี user 2 user นะครับก็คือ user 1นะครับ password ก็เป็น user 1 เหมือนกันนะครับ User 1 สามารถที่จะเข้าระบบได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น User 2 นะครับ เตรียมไว้ให้แต่ User 2 ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ก็คือมี User อย่างเดียวแต่ว่าจะเข้าใช้งานไม่ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ USER 2 แล้วก็ Login นะครับ ตัวนี้จะเข้าใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น User 1 จะเข้าใช้งานได้ ถ้าเราต้องการที่จะให้ User 2 เข้าใช้งานได้นะครับ ก็ เข้าใช้งานด้วย User 1 ก่อน แล้วก็ไป ตั้งค่าในตัวอย่างนี้ผมก็กรอก User 1 Password ก็ User 1 เหมือนกันนะครับ เป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็ Login นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ก็ เสร็จสิ้นนะครับ เป็นการติดตั้ง แล้วก็ทดลองเข้าใช้งาน